แล้วยังมีนะมาบอกว่าเงินพอแน่นี่คือ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ร้องเพลงไหม เรื่องเล่าอาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ ถามแม่ไหม หลายเรื่องหลายราวที่ฉันงงมาก เพราะว่าเมื่อวานกับวันนี้รัฐบาลยังพูดไม่เหมือนกันเรื่อง Digimon Wallet เฟสสามเฟสสามนะคะทุกคนซึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะคะ ชาวบ้านหลายท่านนะคะ ทางบ้านถามมาว่า แม่ ตกลงทำไมเขาให้ สิบหกถึงยี่สิบ นะ แล้วพวกหนูที่เป็นคนจ่ายภาษีไม่ได้หรอ ยังไง
ฉันต้องตอบเหรอคะประเด็นนี้
เล่นเป็นเผ่าภูมิ
ถามจริงเราก็ยังงงอยู่ว่าทำไมแจก สิบหกถึงยี่สิบ วะเนาะหรือว่าคนอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า เขาไม่ตื่นรู้ทางเทคโนโลยีเหรอหรือว่ายังไง
แต่ว่าทุกคนตอนนี้เขาก็แบบใช้องค์ใช้แอปสกงสแกนจ่ายอะไรกันหมดแล้วปะวะ
ถูกต้องคือมันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยมันเหมือนแบบจ่ายพร้อมเพย์ทั่วๆไปที่คุณยิง คิว อาร์ กันตามปกติเลยนะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยจะมาตื่นลงตื่นรู้อะไรเขาตื่นรู้กันหมดไปแล้วคนคนหลับน่าจะมีอยู่คนเดียว
เอา ก็คือคนพูด เอาจริง เขาแจก สิบหกถึงยี่สิบอะเอาแบบจริงๆจากใจเลยนะเล่นเป็นเผ่าภูมิ ก็คือเงินไม่พอใช่ไหม
ก็คือเงินน่ะมันไม่พอมันต้องซอยใช่ไหมอันเนี้ยเราอ่ะก็รู้มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ไหมก่อนหน้านั้นก็เคยซอยว่าจะให้ทีละห้าพัน ห้าพัน ห้าพันใช่ไหมเออแต่ว่ารอบเนี้ยก็อยู่ดีก็ซอยซะซอยซะถี่เลยสิบหกถึงยี่สิบแล้ว เราเฟสสี่มันจะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดดิฉันเนี่ยอายุสี่สิบสี่อ่ะต้องรอจนถึง
อายุสี่สิบสี่
ต้องรอจนถึงเฟสสิบหรือเปล่าใช่ไหมถ้ามันซอยถี่ขนาดนี้
จะตายก่อนได้ไหม
ถูกป่านนั้นน่ะอาจจะแบบเลยหกสิบอีกทีก็อ้าวไม่ได้แล้วเพราะว่าแก่เกิน
แล้วที่เขาบอกว่าเงินอะไรอะไรมาพูดว่าเงินไม่พอเงินพอ ยังเหลือเงินอีกแสนสองหมื่นล้าน
แสนสองหมื่นล้านแล้วคนจะต้องได้มันมีเท่าไหร่ไงทำไมไม่บอกล่ะว่าตรวจมาแล้วตรวจบัญชีเงินฝากมาแล้วแล้วทั้งหมดคนที่ควรจะได้เนี่ยมีอยู่สิบ สองล้านคนสิบสามล้านคนสิบสี่ล้านคนว่ามาใช่ไหมแล้วก็อ่ะหักส่วนนี้ไป สองจุดเจ็ด ล้านคนนี่ก็ยังไม่รู้ว่าตรวจบัญชีแล้วจะผ่านกี่คนด้วยนะคือไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วยังมีนะมาบอกว่าเงินพอแน่นี่คือ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ร้องเพลงไหม เฮ้ย แต่เขาบอกว่ามีเงินเพียงพอ นักข่าวถามเร็วเกินไป คือไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่มีความชัดเจน นักข่าวอาจจะถามเร็วฝ่ายค้านอาจจะจี้เร็วเกินไปผิดที่เธอ
อ่าใช่ก็ยังดีก็ตอบก็ต้องมั่นหน้าไว้ก่อนถ้าเราเป็นรัฐมนตรีเราก็ต้องมั่นหน้าบอกว่าพอแน่ได้แน่ๆถูกไหมแต่ว่าเนี่ยมั่นหน้ามารอบที่เท่าไหร่แล้ว
แต่กำหมัด แต่กำหมัด เมื่อกำแน่นเลยนะเขารู้ว่าโกหกอยู่
แต่ว่ามั่นมากี่รอบแล้วใช่ไหมเออเราผิดหวังคนที่รอเงินเนี่ย ผิดหวังกันรอบแล้วรอบเล่ารอบแล้วรอบเล่าว่าเมื่อไหร่จะได้สักทีมากี่รอบแล้วเขาก็มั่นมั่นแบบนี้ทุกรอบว่าได้แน่นอนได้แน่นอน
แต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยจะได้เขาบอกว่าอะไรนะปลายไตรมาสสองปะ ไตรมาสสอง
ไปไตรมาสสองต่อไตรมาสสาม ก็คือรวมระยะเวลาหกเดือนจากสิบสองเดือน ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็คือครึ่งหลังของปี
โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะทุกคนว่าเราจะได้ภายในปีหกแปดหรือเปล่าเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าไม่ไตรมาสสองก็ไตรมาสสามนั่นแหละก็คือ หกเดือนจากสิบสองเดือนที่เรามีในปีหกแปด
ซึ่งพูดถึงเรื่องหกเดือนสิบสองเดือนเนื่องจากว่าคนที่จะได้เนี่ยคือสิบหกถึงยี่สิบหลายคนก็บอกว่าไปจ่ายค่าเทอมใช่ไหมเพราะ
หลายคนไม่ได้บอกรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่ยังเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนอยู่เอาไปจ่ายค่าเทอมก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ซึ่งทุกคนก็แบบดีงามดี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 เป็นไงวันเดียว
อ๋อรัฐมนตรีบอก สามวันจากนารีเป็นอื่นหนึ่งวันจากเผ่าภูมิเป็นอื่นจ้าเมื่อวานบอกว่าจ่ายค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟได้วันนี้บอกว่า
ไม่ได้แล้วนะครับนักข่าวถามผมเร็วเกินไปผมคิดไม่ทัน
ผิด ผิดที่นักข่าวพวกเธอถามเขาเร็วเกินไปสรุปว่า Digimon Wallet เฟสสามนั้นก็คือซื้อเหล้าบุหรี่ได้แต่จ่ายค่าเทอมไม่ได้
เติม ซื้อเหล้าบุหรี่ได้
อ่า
เติมเกมได้
อ่า
น้ำท่อมก็มา
อืม
กัญชาจริงๆก็ก็ยังได้นะถ้าเป็นร้านขายของชำขาย
พูดง่ายๆก็คือถ้าไป ถ้าไปขายอยู่ในร้านโชห่วย
เออถ้าไปละไปขายในร้านโชห่วยเนี่ยก็คือได้หมดเนาะเพราะว่ามันตรวจเช็คอะไรไม่ได้เลยว่าสินค้าอะไรที่ซื้อไปแต่สิ่งที่ไม่ได้คือค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถเติมไม่ได้นะจ๊ะ
อืม จ้ะก็เสียแสดงความเสียใจด้วยสำหรับท่านที่จะเอาไปจ่ายค่าเทอมนะคะไม่ได้ค่ะแต่ว่าซื้อเหล้าบุหรี่เราก็เติมเกมได้เนาะก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะไปยังไงต่อแต่ทีเนี้ยมันมีคำถามว่าเอ้าแล้วคนอื่นคนอย่างแม่ใหม่สี่สิบสี่อ่ะเราจะได้เมื่อไหร่
สุดจะคาดเดาจริงๆว่าถ้าจะซอยถี่ขนาดนี้เนี่ยก็ก็คุณก็นับไปเนาะเฟสหนึ่ง <laughs> ก็คืออีกประมาณยี่สิบเฟสแล้ว
หรอ
<laughs> ถึงจะได้หรือเปล่า
ก็คือเราจะได้ตอนปีเจ็ดสี่
อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ไม่รู้ก็ของแบบนี้เนาะคนมันเฝ้ารอแล้วบางทีวางแผนใช้เงินเอาไว้แล้วว่าเออตู้เย็นเก่าแล้วอยากซื้อตู้เย็นใหม่ให้แม่อย่างเงี้ยเออแล้วก็แต่ว่าแม่ก็ยังต้องทนใช้ตู้เย็นเก่ามาปีครึ่งแล้วอ่ะเพราะว่า
อืม
<laughs> ไม่ได้ตังค์สักทีอ่ะ เออเขาก็ไปซื้ออย่างอื่นกันหมดแล้วมั้งแบบว่าเขาหลายคนเขาก็รออย่างมีความหวังมันก็ชวนให้เจ็บแค้นน้ำใจไม่ได้ว่าเออก็ทำงานส่งภาษีมาทุกปีทุกปีแล้วทำไมยังไม่ได้อีก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ